สวัสดีค่ะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ฟ้าใช้พลังงานไพ่นะคะทำนายดวงนะคะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ดวงการงานการเงินนะคะ ตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายนถึง 30 มิถุนายน 2564 นะคะ ว่าทิศทางในรูปแบบเนื้อชะตาของท่านเป็นในรูปแบบใดนะคะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ แต่ว่าถ้าพลังงานตรงกับท่านใดท่านก็ลองไปปรับสมดุลกับชีวิตของท่านดูนะคะ ค่ะด้านการงานเนาะ <laughs> ดูอึมครึมนะคะเนี่ยผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เครียดนะเรื่องการงานอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าบางท่านบางเกณฑ์ชะตาเนาะเหมือนมีแบบเนาะเหมือนท่านเนี่ยบางท่านต้องบอกก่อนว่าบางพลังงานบางท่านเนี่ยอาจจะเริ่มงานโปรเจกต์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยทำให้มีความ วิตกกังวลในสายการงานอาชีพกิจการของท่านนั้นๆว่าเอ๊ะโปรเจกต์ใหม่เนี่ยที่เราจะทำไปเนี่ยเพราะว่าบางท่านต้องบอกก่อนว่าอาจจะไม่ค่อย ได้ถนัดกับชิ้นงานโปรเจกต์ใหม่นั้นๆเนาะก็เหมือนกับว่าพลังงานไพ่ก็บอกว่าคุณก็ไม่ต้องคิดมากไปนะคะ เพราะว่าแผนงานที่คุณวางไว้เนี่ยคุณได้ Three of Wands นะคะ ทุกอย่างเนี่ยนะคะจะดำเนินการไปได้อย่างดีอย่างแน่นอนนะคะ มีโอกาสที่จะสำเร็จแล้วก็เนี่ยขอให้คุณเนี่ยคลายวิตกกังวลความเครียดนะคะ เดี๋ยวจะไม่สวยไม่รอนะคะ เพราะว่าเนี่ยเนื้อทิศทางคุณน่ะจะมีการวางแผนงานไปทิศทางที่ดีอย่างแน่นอนนะคะ จะได้ความร่วมมือช่วยเหลือที่ดีจากเพื่อนร่วมงานนะคะ ลูกน้องบริวารหรือหุ้นส่วนกิจการงานในสายอาชีพนั้นๆที่ท่านทำอยู่ก็ตามแต่นะคะ ท่านจะทำออกมาได้สำเร็จขอให้ท่านคลายวิตกกังวลเนาะถึงแม้ว่าท่านเนี่ยเนาะจะมี ทั้งโปรเจกต์เก่าใหม่หรือท่านถนัดไม่ถนัดก็ตามแต่พลังงานไพ่ก็บอกว่าคุณเอาอยู่นะคะคุณทำได้อย่างแน่นอน เพราะว่าตัวตนของคุณเนี่ย นะคะคุณได้The Magician นะคะคือผู้ที่เกิดวันอาทิตย์โดยทั่วไปแล้วเนี่ยคุณเป็นคนที่เก่งนะคะหมายความว่า เจรจาเก่งแก้ปัญหาเก่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะสายการงานอาชีพใดก็ตามแต่ที่ถ้าเกิดมีปัญหาหรือคุณไม่เคยทำหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณสามารถทำได้คุณเป็นคนที่แบบว่าคุณเอาอยู่อะค่ะคุณวันอาทิตย์คุณไม่ต้องไปคิดมากนะคะดูสิ <laughs> นะเครียดเรื่องการงานอะไรเงี้ยพลังงานคุณดีมากบอกเลย แล้วบางท่านบางเกณฑ์ชะตาเนาะที่เหมือนกับรอคอยข่าวเกี่ยวกับด้านการงานนะคะ ก็ชะตาฟ้าเปิด The Magician ก็เปรียบเสมือนว่าคุณเนี่ยนะบอกเลยว่าพลังงานคุณเนี่ยคุณจะได้ข่าวดีเรื่องการงานนะคะ ได้เริ่มต้นงานที่คุณชอบคุณถนัดหรือถ้าเป็นงานที่คุณไม่เคยทำมาก่อนคุณก็จะทำออกมาได้ดีเช่นกันนะคะเนี่ยแล้วก็พลังงานไพ่ก็แนะนำว่าคุณได้ The High Priestess ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงห่วงเวลานี้นะคะ 16-30 มิถุนายน 2564 ขอให้คุณควบคุมอารมณ์ปรับสมดุลด้านอารมณ์ให้ดีเนาะ <laughs> เพราะว่าคุณจะมีอารมณ์แบบขึ้นลงง่ายทำให้เครียดวิตกกังวลและเดี๋ยวประมาณว่าถ้าคุณคิดลบมากเนี่ยเดี๋ยวพลังงานบวกๆไม่มาเนี่ยนะมันจะทำให้คุณคิดอะไรไม่ออกเพราะพลังงานคุณดีอยู่แล้วเนี่ยค่ะคุณวันอาทิตย์คะด้านการงาน นะ ดีค่ะดียังไงก็ปรับสมดุลแค่นั้นเองนะคะชาววันอาทิตย์เนาะเนี่ยช่วงครึ่งหลังการงานคุณดีนะขอให้คุณปรับสมดุลนิดหนึ่งนะคะผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ด้านการเงินนะคะของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 30 มิถุนายน 2504 นะคะเนาะว่าเป็นในรูปแบบใดนะคะโหบางท่านบางเกณฑ์ชะตาเนาะเหมือนแบบเนี่ยดูสิคะคุณได้ Knight of Wands นะคะเหมือนคุณมีความแบบว่า โอ้โหแบบมุ่งมั่นในการที่จะแบบหาเงินเนาะหาทิศทางการเงินแบบว่าบางท่านบางเกณฑ์ถึงกับแบบว่าไปติดต่อเนาะเกี่ยวกับด้านการเงินกับบุคคลกับทางใดก็ตามแต่ที่ท่านรอคอยเกี่ยวกับการเงินน่ะท่านมีโอกาสที่จะสำเร็จนะคะเนี่ยคุณได้ Page of Wands นะคุณจะได้ข่าวดีข่าวคราวนะคะกับสิ่งที่ท่านวิ่งเต้นวิ่งเรื่องราวเกี่ยวกับด้านการเงินนั้นไปนะท่านจะได้ข่าวดีเกี่ยวกับเงินเพื่อที่ว่าจะทำให้ท่านเนี่ยหมุนตัวคล่องขึ้นนะคะเพราะบางท่านบางเกณฑ์ตามีภาระหนี้สินที่หนักอึ้งมากขัดสนนะชักหน้าไม่ถึงหลังบางท่านบางเกณฑ์ตานี้ฝืดกันเลยทีเดียวเหมือนเดิมนะคะพลังงานท่านใดถ้าชะตาด้านการเงินที่ดีอยู่แล้วก็ฟ้าก็ให้เฮงๆยี่ๆขึ้นไปอีกนะคะแต่ถ้าบางพลังงานคุณเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยคุณได้ Five of Pentacles นะชักหน้าไม่ถึงหลังขัดสนเนี่ยในการแบบเนอะดิ้นรนพยายามหาเงินมากดูสิคะ Knight of Wands นะคะแต่การพยายามของคุณนะคะความพยายามของคุณ คุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินนั้นนะคะไม่ว่าคุณจะไปติดต่อใดก็ตามแต่ฟ้าบอกเลยคุณจะได้ข่าวดีนะคะแล้วคุณก็จะทำให้คุณเนี่ยนะคะหายใจหายคอคล่องขึ้นนะคะชาวอาทิตย์ในเรื่องของการเงินนะคะภาระหนี้สินต่างๆก็จะทำให้คุณเนี่ยนะเบาลงเพราะว่าคุณจะได้เงินจำนวนนั้นมาเพื่อที่จะทำให้ ผ่อนปรนเกี่ยวกับเนาะความหนักอึ้งในค่าใช้จ่ายภาระนั้นๆนะคะเนี่ยแล้วคุณก็ได้Page of Pentacles นะคะเนี่ยคุณมีโชคนะคะคุณมีโชคแบบว่าบางท่านบางเกตาเนี่ยเสี่ยงโชคนะคะก็ขึ้นอยู่กับบุญธรรมกรรมแต่งนะคะว่าจะถูกมากถูกน้อยนะคะมีโชคจริงๆคือไงก็มีโชคทั้งทางไกลนะคะแล้วก็โชคทางเสี่ยงโชคแบบว่าถ้าคุณเดินทางไปคุณก็ลองไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ดูนะคะคุณมีโอกาสจะได้โชคจากทางไกลด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็เสี่ยงลอตเตอรี่เสี่ยงโชคโชคลาภเนี่ยก็ให้ ซื้อกับนะผู้ที่ดูอ่อนเยาว์กว่าก็ได้นะคะเผื่อท่านจะได้โชคกับ รุ่นน้องเด็กอะไรเงี้ยบริวารอะไรเงี้ยอายุน้อยกว่าคุณเนี่ยคุณมีโอกาสจะได้โชคกับพวกเขาเหล่านั้นคุณก็ลองดูนะคะก็เป็นพลังงานในรูปแบบนี้เลยนะคะยังไงฟ้าก็ เนอะขอให้คุณโชคดีตามนี้เนาะก็ขอให้คุณสู้ๆอดทนมีความพยายามอีกสักนิดนึงนะคะชาวอาทิตย์ยังไงการเงินของคุณอะไปรอดเอาอยู่อย่างแน่นอนนะคะในช่วงครึ่งหลังนี้นะคะยังไงก็เนาะ ขอให้พลังงานอย่างนี้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ชาววันอาทิตย์ เลขนำโชคนะคะ ของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 30 มิถุนายน 2564 คุณมีเลขนำโชคเลขใดบ้างนะคะ ฟ้าเหมือนเดิมนะ ดึงจากไพ่ทอเรียสนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังตัวเลขนะคะ คุณได้เลข 7 นะคะ คุณได้เลข 3 นะคะ และคุณก็ได้เลข 1 ค่ะ เอทฟ้าขอแทนเป็นเลข 1 นะคะ ค่ะ ยังไงก็เนาะ ก็ทุกพลังงานเลย ก็ปรับสมดุลในส่วนที่ควรปรับได้เนอะ ท่านใดที่เป็นพลังงานที่ดีอยู่แล้ว คนวันอาทิตย์ก็ขอให้เฮงทุกรูปแบบทุกพลังงานเลยนะคะ ท่านใดที่ต้องปรับสมดุลก็ปรับสมดุลสักนิดหนึ่งเหมือนเดิมทุกครั้งที่ฟ้าจะกล่าวมาเนอะ เพราะว่าพลังงานบวกๆ พลังงานดีๆยังไงมันก็ทำให้ชีวิตเราเจริญอยู่แล้วเนอะ เจริญรุ่งเรืองอะไรอย่างนี้นะคะ ฟ้าก็อยากจะให้พลังงานดีๆกับคุณนะคะ ชาววันอาทิตย์ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ